จะทราบถึงประวัติความเป็นไปเป็นมาของวัดบ้านปิงซึ่ง วัดบ้านปิงนั้นหากท่านได้เข้ามาดูนะครับศิลปะวัฒนธรรมของวัดจะมีความงดงามโดยเฉพาะพระพุทธรูปกับวิหารหลังนี้ที่เรากำลังถ่ายทำฉะนั้นแล้วขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านผู้ชมได้แอลมามาแอลเชียงใหม่ก็จะไปลืมมาแวะที่วัดบ้านปิงซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับวัดอุโมงค์มหาเถระจันทร์นี่เองนะครับบักใกล้บักไกลกันนะครับก็แวะเข้ามานมัสการพระพุทธรูปตัว ครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการ ก็สามารถที่จะปิกมาชมรายการย้อนหลังของเราได้นะครับตามที่อยู่ที่เราขึ้นอยู่ตรงล่างนี้นะครับเนาะตึง ดับเบิลยู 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 ดอท วัดปันเสา ดอท คอม แล้วก็สามารถที่จะติดต่อร่วมทำบุญนะครับกับวัดบ้านปิงได้หรือว่าวัดต่างๆที่เราออกรายการมาโดยตลอดก็สามารถที่จะติดต่อผ่านรายการของเราได้นะครับวันนี้ก็คงจะนำรายการจากลากันไปก่อนนะครับพบปะกันสัปดาห์หน้าว่าเราจะไปวัดใดต่อวันนี้สวัสดีครับ
ล้านนาธรรมล้านนาไทย สาธุชนใส่ใจ สดับ